ทำไมเหรอคะ
ถ้ามันตีหน้าซื่อ ฉันจะคุยกับแกเรื่องฮบ
เนี่ยน่ะเหรอนพนภา
เอาล่ะ ในเมื่อเศรษฐกิจมันไม่ฟื้นนะ ถ้าแกไม่มีที่จะไปแล้วแบกหน้ากลับมาทำงานที่นี่ แกก็ทำงานบนโต๊ะ ไม่ใช่ตะเกียกตะกายมาทำงานบนเตียงกับผัวของฉันอีก
นภายา
อย่างแกจะอดใจได้เหรอ ฉันบอกผัวของฉันเนี่ยนะ ไม่มีใครคิดจะเอาใครจริง
เหรอคะ แสดงว่าคุณนพนภาก็ต้องเคยง่ายกับเขามาก่อนสิคะ
นภายา
ถึงว่าล่ะ ถึงขนาดต้องท้องก่อนแต่งจนต้องลาออกจากมหาวิทยาลัย น่าเวทนานะคะ แก่แล้วยังต้องดึงไปทั้งตัวอย่างเงี้ย ยังหาความสุขสงบให้ตัวเองไม่ได้
นภา
ต้องวิ่งแร่ตามผัวไปทุกทิศจนเขาเวทนากันทั้งเมืองอะค่ะ
อีปากลกแตก แกกล้ายังมาตีฝีปากกับฉัน ครั้งที่แล้วฉันส่งคนมาจัดการคนเดียวไม่พอใช่ไหม ให้ฉันส่งคนมาจัดการแกเป็นสิบใช่ไหม
ก็ลองดูสิคะ ไม่กลัวผลกรรมมันจะตกไปสู่ญาติฝ่ายหญิงของคุณบ้างเหรอ ยิ่งมีลูกสาวอยู่สองคนซะด้วยนะคะ
อีนางนี่
นภายา
ไอ้นี่ ขึ้นมานี่
ไม่คะ
นภาเป็นไรไหมนภา
จำไว้นะคะ มุตตาไม่ใช่เหยื่อของคุณอีกต่อไป อยากถ่ายกันใช่ไหมคะ ถ่ายกันไปเลยค่ะถ่ายไปเลยค่ะ
อี อีนางแก่มาก
นภา
ลงเลยยีนกลง
จะดีเหรอคะพี่ปิม
ลงไปเถอะนา
ทำไมคลิปนภาถึงหลุดออกมาได้ล่ะ คุณไปหาข้อมูลมาซิว่าใครเป็นคนปล่อย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผู้ชายหน้าสำนักงานหล่อมาก
หรอคะ
ข้างล่างเธอไม่เห็นหรือไง
ดิฉันขอจับคุณข้อหาละเมิดสิทธิส่วนบุคคลค่ะ ไหนล่ะคะหลักฐาน
นี่คะหลักฐาน
ส่วนบุคคลค่ะ ไหนล่ะคะหลักฐาน
นี่คะหลักฐาน
แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตนแต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรง